เหตุฉะนั้นความตั้งใจจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่เราพากัน มีเจตนาจะ ประพฤติปฏิบัติฝึกหัดกายวาจาใจของตนไปตามทำนองของธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ภาษิตที่ได้ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้นนั้นว่าพิริเยดุขมัจเจติ คนจะก้าวล่วงทุกข์ไปได้ก็เพราะความภาคความเพียรประโยคพยายาม ถ้าจะแสดงอยู่ในองค์มรรคก็เรียกว่าสัมมาวายาโมความเพียรชอบความพยายามชอบความประกอบชอบ ทำให้บุคคลนั้นบรรลุ ผล ตามเป้าหมายที่ตนตั้งเอาไว้ได้ เหตุฉะนั้นการที่เราจะทำความภาคความเพียรเพื่อความพ้นทุกข์นั้น ถ้าแสดงไว้ในองค์มรรคนั้นในเบื้องต้น ข้อหนึ่ง เรียกว่าเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้น แก่กายวาจาใจของตน ข้อที่สองเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ที่กายวาจาใจของตนนั้น ข้อสามเพียรยังกุศลให้เกิดขึ้นกับกายวาจาใจของตน ข้อสี่เพียรรักษากุศลที่ตนเองได้กระทำเกิดขึ้นแล้วทั้งกายและทั้งวาจาและจิตใจให้เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์เต็มเปี่ยม นี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศนาไว้ ให้พุทธบริษัทและ ภิกขุโนภิกขุณีตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลนั้นอยู่ที่ประเทศอินเดีย ได้ยินได้ฟังได้พากันประพฤติปฏิบัติตามได้บรรลุมรรคผล ผ่านพ้นไปเข้าสู่เมืองนฤพานเป็นอันมาก ตอนนั้นพระผู้มีพระภาคทรงเทศนาอยู่เป็นประจำเรื่องทำความเพียรนี้ แต่ ธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่ได้เสื่อมสูญหายคลายไปที่ไหน หากยังมีคนประพฤติปฏิบัติเอาไว้ได้บุคคลนั้นก็จะได้รับซึ่งผลซึ่งประโยชน์อยู่อย่างเช่นเดิม ในสมัยปัจจุบันนี้ พวก เราท่านทั้งหลายที่เป็นพุทธบริษัทก็มียังไม่ได้เป็นพุทธบริษัท นั้นก็คือยังไม่เข้าใจ ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จึงถือว่าพระพุทธศาสนานี้ เป็นศาสนาที่ล่าสมัยไม่ทันสมัย กลับดูถูกคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า